เฮาก็มาลัดอยู่ทางพี้ทุกคน หอยกี้ หอยกี้น้อย หอยกี้ใหญ่ จักหน่อยเขาก็จกกี้ตามฮากขมาแล้ว โอ้ย ตีงหลายบ่ได้ดอก บ่ได้กินดอก แต่เฮาเองก็บ่ค่อยมักกินปานใดหอยกี้
คือในโทรศัพท์ปัดคุดคุดคุด ปัดมีปลาอยู่แน่เนาะ บ้านเฮาคือบ่มี
บ้านเฮาเพิ่นขุดน่ะ หาในน้ำแต่ยังบ่อยากมี
บ่แม่นบ่มี มีอยู่ เอาบ่ได้มัน เขารู้ตัว เขาเฮ็ดเอาเนาะ บ่มีเนาะ
บ่ฮู้ ในอีหลีก็บ่จักอุดมสมบูรณ์
ขุดในนี่ก็มีนะเขานะ เฮาจะขุด หอยอันนี้ค่ะ ตะกี้ที่เฮามากินทุกคนเลย
ผัด
ผัดกิน หน่วยใหญ่เติบเนาะ เขาเก็บ ถ้าหน่วยน้อยเนี่ย บ่กินกิน
โอ้ เพิ่นพะความไปเอาพี่ยังเพิ่นอันนั้น ก็ขี้หินในหั่นแหละ
โอ้ เลิกแท้ ไปว่าในนี้บ่ละ
พี่บ่เลิก นี่ล่ะ เก็บปองเบียร์นี่มาไว้ขายนี่ เอาไปตื้ม เออ มาสิไหล อองพี่ช้างอะนะ
บ้านเฮาคือบ่มีคำเนาะ สิมาเคิ่งคำ ก็อย่าลงเคิ่งคำ ถ้าว่า
หนาวแล้วจะหน่อยเพิ่นเมือก็บ่ได้อาบน้ำแล้วฮะ เบิ่งคักแล้ว
ถ้าว่าช่องมีคนติดตามหลายๆ สิไปหาบ่อนเคิ่งคำ ไปเคิ่งคำ
เด้ อำเบิดละค่ะ ก็ อ้าว ยังไง
นี่
ได้ ดูดิ ไหม อะไรหรือ โอ้ อะไรหรือ อะไรหรือ
<laughs>
โอ้ย มานี่เนาะ
เออ มันหาปลาซอย
ตัวนี้หนักใช่ไหม ตัวนี้ ของดี ก็หนักใช่เนาะ ก้อนน้อยๆ หนูว่าหนักกะแถวว่า
หาหินเลย จังสิว่าแนวอื่นบ่
บ่ บางก้อนก็บ่ได้หนัก
ที่ช่างไล่ไปเลย อันนี้ได้อยู่เด้หั่น
ขึ้นมา ขึ้นมา หลายโตแท้ฮะ
สองโต
สองโต
สองขึ้น
ค้านขึ้นค้านย่างลงไป
ตากล้องนี่ก็จักถ่ายในใด ปิ้นพุ้นปิ้นพี้ พอดีไล่ตา
ป่าว่าเจ้าเห็น เจ้าบ่ทันได้เห็นพลายตาก่อนละ
เป็นวินเนาะ
นั่นเด้ เดี๋ยวว่าเป็นแต่ท่ออีแม่ ลุกขึ้นแล้วมิ่งมิ่ง โว้ ควายอยู่ทางหน้าพุ้น ควายลิ้นน้ำ เอามึงหนูหา ควงแล้วล่ะ ให้ล่าควงลองเบิ่งนี่ ว่าควงก่อน ควงก่อน
นี่นะ
โอ้ เบิ่งหนูหันมาเฮา โอ้ย สิจับให้หยัง จะได้แล้วลงมานี่นะ
ถ้ามันรัดเศร้าแล้วเป็นหมู่เป็นหมู่ อ่ะ ลองมาดู
เอา จัด จัด สิเฮ็ดใดๆ อ่ะ
ได้ก็ย่าแล้วลอง
ลองเบิ่งมันสิพึ่งบ่
ค่อยไปเอาไปเบิดแล้วนะ
อันเดส
เฮ็ดแล้วนี่นะ
กันก็บ่เป็นฮอดบอกบาดนี้เขาติ
นี่ นี่เด้อ นี่เฮ็ดแล้วนี่เด้อ
จับเบื้องใด
จับอยู่นี่ เอา
เบื้องซ้าย
เบื้องใดจับก็จับเบื้องนั้น เจ้าเฮ็ดแล้วนี่ แจ๊ก นี่
อันเดแจ๊ก
แล้วก็เอาแล้วนี่เด้ มาพาดแล้วนี่
เออ
แล้วก็มาแบ่งนี่ แบ่งให้มันครึ่ง แบ่งให้มันพึ่งได้ อย่าเอาได้หุบไป
บ่แตกเชียวกูจัก
แล้วจับในนั้น เออ เออ เอา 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 บาดนี้ เออ เออ หาเอาขึ้นมาแล้วบ่เป็นฮอดเฮ็ด เอา
คันจะแบ่งบ่ครึ่งแล้วมันบ่อยากแตกปานใด เวลาเฮาทิ่มเฮาก็บ่ต้องทิ่มแฮง แล้วก็บ่ต้องทิ่มค่อย เอาธรรมดาเลย
เนาะ อยากเฮ็ด
<laughs> บ่คือจักเม็ดล่าเอ้ย
ก็มันเนาะ เนี่ยบ่เป็นเนาะ นี่
โอ้ พี่ช่างพัดทางหน้าพัดเป็นอันนั้น
ตั้งละแม่ ตั้งก็เอาแค่นี้เกี่ยวไปนี่หน่อยนึง เอาลงยาวโพด จะเอาลงยาวโพด จับขึ้นอีก จับอย่างนี้ จับอย่างนี้ เออ ให้มันเพียงแม่จับก็ มันต่ำๆ สูงๆ ทับเขา จะว่ามันสิคล้อง
<laughs> สิได้ย้อนอยู่บ่ทุกคนมื้อนี้
เออ
นั่นน่ะเด้อ
อ่ะ มันนี่ก็เบิ่ง อันนี้ก็พึ่งแขนนี่ พึ่งแขนเอานี่ แล้วก็กำนี่ กำแดง
เอามือหั่น เอามือจับกำ
เบื้องนั้นก็จับอีก
มันนี่ได้อีก มันนี่อีก
เออ
เออ เออ
ได้มันนี่ บ่ต้องทิ่ม
มาลุ้นเบิ่ง มาลุ้นเบิ่ง
เบาๆ ธรรมดา อันนี้ น้ำไหลเลย มันไหลไปนะ
บ่เป็นนะพี่น้องเอ้ย
จังหมดแล้วได้หั่น มันบ่มีดอก ลองแห่ซื่อๆ อันนี้ลองบ่น้ำบ่ไหล เอาอีกบาดหนึ่ง บ่ต้องปะให้มันยาว มันสิคล้อง หุบไว้ คือเราบอก ลองเบิ่งดู
หายเลย
บ่แม่นหาย คนเว้าดังอยู่แล้วเนาะ โอเค
เออ
บอกสอนนะ
ได้แล้วคือบ่ได้มา ຕົວນີ້
ເອີ ໂຫ ຈົນໄດ້ຈັບໃສ່.
ເຮັດໄດ້ຈ້ະ? ເອົ້າ
ຊິເຮັດແນວໃດ?
ເອົ້າ ຊິເຮັດແນວໃດບາດນີ້? ໂຕນັ້ນລະປະລະ.
ແມ່ນຫັ້ນ ໂຕປະເຮັດຫຍັງອັນນັ້ນ? ດວງນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຈັບເລີຍ.
ຈັບເລີຍເດ້ຊະ ນີ້ເດ້ຊະ.
ອໍ ນີ້ນະ ປະລົງກ່ອນ ປະ ນີ້ນະ ແບ່ງເຄິ່ງນີ້ນະ ເອົາມື ໃຈອອກໃຫ້ມັນເຄິ່ງນີ້ ແລ້ວໂຕນີ້ລະຈັບເບື້ອງນັ້ນ. ຮະ ເຄິ່ງບໍ່ ເບິ່ງມາລວງຕວງຕາງມາລາງຕາງມັນຊິລຸກ.
ເອີ ມາລວງຕວງຕາງມາລາງ.
ໂອ້ຍ ໝານີ້.
ໂອ້ຍ ຕາຍ.
ມາຮຽນ ມາຮຽນຊື່ໆ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ມາຫາປາ.
ມັນບໍ່ໄດ້ດອກ.
ມີປາບໍ່ຫະ? ບໍ່ມີບໍ່?
ບໍ່ມີລະ ມັນບໍ່ໄດ້ລະ. ແໝ ຂ້ອຍ
ຢ່າວ່າໄດ້ລົງໄປຜູ້ດຽວ.
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ ນີ້ນະ ເບິ່ງນີ້ນະ ມັນ
ນີ້ ນີ້ ເບິ່ງ ເບິ່ງ
ນີ້
ເອີ
ເຢັກແລ້ວນີ້.
ເອີ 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 ເອີ
ນີ້ຮະ.
ເອີ ເອີ ເອີ
ແລ້ວກໍແບ່ງໃຫ້ມັນເຄິ່ງແລ້ວນີ້ ຈັບນີ້ ນີ້ ນີ້ ເອົາ ແໜ້ນ ແໜ້ນ.
ເວົ້າອ້າຍເຄີຍ ອ້າຍບໍ່ເຄີຍ ປານມືເປັນງ່ອຍ <laughs> ມືບໍ່ເຄີຍລະປານເປັນງ່ອຍ ອ້າຍມືບໍ່ເຄີຍອັນນັ້ນ.
ລອງໜູເຈົ້າ.
ກໍນັ້ນແລ້ວ
ແຮງກວ່າຂ້ອຍ.
ເອົາມາ ຊິລອງເບິ່ງຈັກບາດນີ້.
ໄວ້ ນາງເອກເຮົາຊິລົງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນັ້ນແຕ່ມັນປາ ປາເດີ ເຮີ້ຍ ເຮົາກໍຢ້ານ ເອີ ເອີ ເຮົາຢ້ານແລ້ວເດ້ ເຮົາໄດ້.
ໂອ້ ແນ່ເບິ່ງລະ
ໄກແລ້ວນະ.
ຕັ້ງແຕ່ມາຄວງແຮ່
ເຮົາຢ້ານພີ່ນ້ອງມາຢາມກໍມັນບໍ່ແມ່ນມັນໂຕນ້ອຍ.
ຕັ້ງແຕ່ມາຄວງແຮ່ນີ້ບໍ່ທັນຂຶ້ນ ບໍ່ທັນຈັບຈັກບາດນະ ຂ້ອຍກໍຢ້ານຜູ້ດຽວ.
ໄດ້ນະໂຕໜຶ່ງກິນນີ້. ໂອ້ ຂາແດງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບາດນີ້
ແດງເລີຍ.
ປາລົດແມ່ນບໍ່?
ຄືປີງນີ້.
ເຮັດນຳໄຫຼ ເຮັດນຳບໍ່ໄຫຼ. ເບິ່ງຄັກແນ່ລະ ຫາກໍມາເຮັດມັນກໍໄດ້ນີ້ ເຮົາຮູ້ວິທີ.
ເຮັດອັນນີ້ບໍ່ຈັບ.
ເອີ
ເຮັດອັນນີ້ ເຮັດອັນນີ້ເນາະ.
ເອີ
ແມ່ນແນ່.
ເອີ ຈັບເບື້ອງນັ້ນວ່າ
ເຮັດອັນນີ້ ເບື້ອງພີ້ ເບື້ອງພີ້
ເຈົ້າເຄີຍເບື້ອງໃດ?
ນີ້ແນ່ສະ ໂອ້ຍ ບໍ່ເປັນ.
ເບື້ອງນັ້ນ ເຈົ້າເຄີຍເບື້ອງໃດກໍເອົາເບື້ອງນັ້ນ ໃຜຈະເອົາເບື້ອງ
ເພິ່ນນີ້
ຂຶ້ນນະ ລົງຮຽງ ລູກແມ່ແຂ້ງຫັ້ນ.
ເພິ່ນແຮ່ງອັນກວ່າຂ້ອຍອີກ.
ກຳເບື້ອງໃດ? ກຳເບື້ອງ
ກຳເບື້ອງນີ້
ກຳເບື້ອງນັ້ນ.
ກຳເບື້ອງນັ້ນກໍເອົາມືນັ້ນກໍຈັບ.
ບໍ່ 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 ໂຕນີ້ແຫຼະມາເກາະໃນນີ້.
ເອີ ເບື້ອງນີ້.
ເອີ
ແລ້ວເບື້ອງນີ້ລະພຶງໃສ່ແຂນນີ້ ນີ້ ຈັບ ຈັບມາພຶງແນວນີ້ເລີຍ.
ລີລາ ເບິ່ງເດີ ລີລາ.
ແລ້ວກໍມາແບ່ງບັດນີ້.
ມາແບ່ງ ແບ່ງເອົາແຕ່ເສັ້ນທາງນອກ.
ແບ່ງ ແບ່ງເຄິ່ງ ເອີ.
ເຄິ່ງນີ້ນະ ນີ້ ນີ້ ເອົາໃຫ້ມັນພຶງແບບນີ້ໄດ໋.
ເອົາ ຈັບແລ້ວ
ໂຕນີ້ກໍເອົາຂຶ້ນໃສ່ໂຕນັ້ນ.
ຈັບໄດ້ໄດ໋ລະມື
ກໍຫຍິບ ບໍ່ປະມັນກໍບໍ່ຂຶ້ນນະ.
ຂວ້າງມານີ້ໜຶ່ງ.
ຄືຢ້ານແຫເຈັບນີ້ເດີ.
ຖອຍໄປ.
ແມ່ນອັນນີ້.
ແຮງຕິດກວ່າມັນອີກ.
ບໍ່ໄດ້ເລີຍ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້.
ເບິ່ງຂ້ອຍແບ່ງນີ້ນະ ນີ້ນະ ແບ່ງ.
ເອົາອີກ ເອົາອີກແລ້ວບາດນີ້.
ເອີ ເບື້ອງນີ້ ເອີ.
ນີ້ຈະຕ້ອງເອົາໄປເບື້ອງນີ້.
ເອີ ເອີ.
ເບິ່ງເດີ.
ເອີ.
ຫົວແມ່ນ
ຈິກ.
ເດ້ສະ ຈັກແບ່ງ.
ເອີ.
ແລ້ວໂຕນີ້ຫັ້ນແຍກໂຕນີ້ ເອີ ໄປຈັບໂຕນີ້.
ເບິ່ງຫາຈະຄືເກົ່າແລ້ວ.
ມັນ ເຮົາຖິ້ມແຮງແລ້ວມັນບໍ່
ບໍ່ແຕກ.
ບໍ່ແຕກ.
ຖິ້ມແຮງກໍບໍ່ໄດ້ອີກ.
ຖິ້ມແບບພໍດີ.
ແຮງມັນນ້ອຍເນາະ ຖິ້ມແຮງມັນກໍ
ມັນບາດບາດໜຶ່ງ.
ແຮງແຮງກໍບໍ່ໄດ້ ຄ່ອຍແຮງກໍບໍ່ໄປ.
ບໍ່ໄດ້ຈັກເທື່ອແລ້ວປາ.
ຊ້ອນມາແນວນີ້ອີກ.
ຄ່ອຍແຮງກໍບໍ່ໄປ.
ກໍຈັບເບື້ອງໃດລະ ເອົາໄປເບື້ອງນັ້ນ. ເອີ ແບ່ງເລີຍ.
ແບ່ງ ພ້າວ.
ເອີ ເອີ ຮຽນເປັນນາ ມັນຍາກສາຍ.
ເຄິ່ງ ເຄິ່ງ.
ເຄິ່ງແລ້ວ.
ເຄິ່ງແລ້ວ.
ກໍມາຫຍິບໃສ່ນັ້ນ.
ເອີ ນີ້ ປານມັນນະຖືກໃກ້ໆ ເຫັນບໍ່? ເດີ ໜຶ່ງ ສອງ.
ບໍ່ ຂັບເບິດຜາເດ້.
ອີກບາດໜຶ່ງ ອີກບາດໜຶ່ງ ອີກບາດໜຶ່ງ. ຈັບນີ້.
ເອີ ຮຽນມັນເປັນນະ.
ເບິ່ງຫາແລ້ວບໍ່?
ນີ້ ເອີ ໜຶ່ງ ສອງ.
ນີ້ມັນອັນນັ້ນໂພດບໍ່?
ເພື່ອ
ບໍ່
ບໍ່
ມັນເປັນອະໄລ?
ເອົາໄປທາງພີ້ຫຼາຍໂພດນີ້.
ເພື່ອ
ໃຫ້
ເອົາທາງໃນ
ໃຫ້ມັນພຶ້ງ.
ເອີ ອັນນັ້ນນະ
ເອົາທາງໃນ
ເພື່ອໄດ້ປານະ ປາໜີໄປລະ. ອ່ະ ລອງຄວງຈິງຈັງນູຫາ ລອງ
ເນາະ
ລອງຈິງຈັງສຸດຫຼືບໍ່ຫາ?
ບໍ່ນະ ລອງໃຫ້ລາວຄວງແຫ ລອງເບິ່ງວ່າມັນຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່. ເອົາ ລອງຄວງຈິງໆຈັງໆເນາະ.
ຈິງຈັງປານນີ້.
ເອີ ເອົາ ເອົາ.
ນີ້
มันหักแล้วมันจึงมุ่นดี ทำให้มันอยากมุ่น ยับขึ้นอีก
ได้แล้วบ่ หนึ่ง สอง
บ่มุ่น
บางทีมันมีปลาได้อันนี้
ค่อยตูด ค่อยตูด
ค่อยตูดบ่
ค่อยตูดก็ฮุบไปนำเลย
ช่างปลาคานะ
คามันมีก้อนหิน เกาะหิน
เอาใหม่เด้อ ค่อยเด้อ เอาใหม่อีกบาดหนึ่งพอ ไปเบิดละปลานะ
โอ้ ย้อนเอานะ มันออกเบิดเลย ไปเบิดเลย เขาตื้นลงโน่นนี่ ตัวเองมันย่อ
เสียเวลาเจ้า เพิ่นยังบ่อยากกล้า
เอาอีกบาดหนึ่ง
อ่ะ ให้เพิ่นซะ ให้เพิ่น เพิ่นสิเอานี่
ควงรถนะ
เออ จะน่ะจูมือปะได้บ่ให้จู
ควงรถนะ
เอา เอา เอา
เอาใหม่พี่น้องเอ้ย
ลูกผู้ไทยจะอาบน้ำมา แม่ละหนาวละ
ก็ยังสิหนาวๆ
อ้าว พัดพี่ช่างเปิดตัวแต่เชะอยู่นี่
มันบ่มาคุกไป
เออ
ลืม ลืม
เออ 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 พักปิ๊ก เออ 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 ยัง ยัง ยัง
เคิ่งนะ
เออ เคิ่งแล้วก็ยุบทันจำละแม่ เออ เออ ยุบขึ้นอยู่นี่ ปอ
ได้แล้วบ่ดิ
บ่จัก เอาลงไปพึ่งเบิ่ง
ไปกันเด้อ
ไปโลด ปานทิ่มมาลงน้ำ อิ๊ว
เลย เออ จะบ่แห่เลย จะค่อยลงอยู่ มันบ่ขึ้น
ก็บ่ได้ดอกข้อยว่า
แต่ก็ดึงมาแน่แหละนะ
เอ้า พี่น้องเอ้ย ข้อยบ่อยากอันนั้นเด้
ได้บ่ ได้บ่
สิได้
อ๋อ คันเพิ่นได้เพิ่นคืนบ่แม่นง่าย บ่ได้ มา ได้แล้วบ่ จะเอาอีกบ่
ได้แล้วบ่ พอละ
เอาก็เอานะ
เอาส่ำนี้ละมื้อนี้ฮะ มื้อหน้าจังมาเฮียนใหม่
ข้อยก็บ่ได้เป็นนะ ข้อยไปนำอ้ายข้อย อ้ายก็ปะให้ข้อย
ได้หลาย เฮาได้แล้วหั่น
ก็เดียวว่า ตกใจหยุบลงทีนี้
คันอ้ายเคย เฮาอ้ายบ่เคยเนาะ
เป็น
หากคันมีแฮเฮาก็สิ
เธอแล้ว
คันเฮามีแฮก็ค่อยมาเฮ็ดแล้วมันหักเป็นนะ
เป็นนะ
เพราะมันก็บ่ได้ยากปานใด
ปานว่ากอไก่เพียงเว้ย แฮนั้น เอาเด้หันเห็นบ่หั่น ปลาอยู่จอมแฮพุ้น ปานว่ากอไก่คดเลี้ยวเพียงเนาะ คอดหัวคอดหาง
แบบว่าเฮาก็บ่เคยจักเทื่อ ทุกคนก็เลยจิกเก๊กกะกัง ไปซื้อแฮปะ
เงินเดือนยูทูบออกก่อนเด้อ จนพอดีจุบแหนั่นละ
ก็บอกแหผู้เฒ่ามาควงแล้วเบิ่ง
โอ้ย บ่นะ ยันเราหาย โอ้ อันนั้นแหที่ เออ แหห้างบ่ เออ มื้อหน้ามาลองสิมานำมึงเด้อ สิเอาแหพ่อมา
เออ คันแหที่แล้วเอามาโลด
จักที่บ่ที่ หั้นเด้ หั้นเด้ หั้นเด้
ตกใจเบิดไป แนมนั่นนี่อยู่
มันอยู่ทางนอกชัด
มื้อหน้ามาสิเอาแหพ่อลองมาเบิ่งเฮาแหแล้วก็คาดเบิดเลยล่ะ ไปไป เฮาก็สิได้เมือแล้วได้ วันนี้เมือป้าได้ไปพุ้นเมือบ่
ใครอยากเมือก็เมือนะ ข้อยก็ช่วงนี้นึงก็หนาวเลย บ่ รอบแลงบ่ได้ปานใด รอบเช้า
เออ เออ
โอ้โห บ่ได้ปลาปีกแดง
ค่ะแม่ปลา <laughs> ไป เฮาก็สิได้เมือทุกคนเลย เมือนึ่งข้าวนึ่งแกงแลงง่าย
ทุกคน คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องโดล้าเนี่ยเด้อทุกคนเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ คลิปหน้าจะมาแก้มือใหม่ คลิปนี้หนาวแฮงมื้อนี้ มือจนแดงเบิดเลยเนาะ ขอบใจหลายๆ บ๊ายบายจ้า
เมือกันเด้อ มันๆ บ่ บ่ ขอบใจหลายๆ เมือก่อน
มาเฮียนควงซื่อๆ
ป้า บ่หนาวเลย โอ้ สลามทั้งได้ปลาพร้อม อ้าว เมือเฮาก็ได้
ที่เฮาได้ยันได้ดีดอก
เอาทุกคนให้เอฟซีเบิ่งก่อน ก่อนเฮาสิกลับ อันนี้ละปลาพันธุ์แหละนี่ นี่
บ่ห้ามื้อเช้านี่ซ้ำ
ส่งข่อยเบิ่งนี่การเปียกการแห้ง
ได้ ได้ล่ะเอ้ย
เอ้ย จำนี้ก็
เช้า เออ มื้อหน้าเฮาสิเอาแหพ่อเฒ่ามา
ไปโดดเมือเลยบ่
ไปโดดเมือเลยบ่
ไป
ไอ้ลูกก็จะโดดน้ำไหลเมือเลย
เมือ
แม่ควงจัก 4-5 บาทเอง